เทคนิคเดาศัพท์จีนได้ไม่ต้องเปิดดิกมาลองดูข้อสอบข้อนี้กันค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นข้อสอบเก่านะคะของแพทจีนมีนาคมปี 60 นะคะวิธีการทำนะลักษณะข้อสอบแบบนี้เนี่ยนะก็จะเป็นข้อสอบที่เขาจะขีดเส้นใต้คำในประโยคและให้เราดูว่าคำไหนที่มีความหมายใกล้เคียงกับคำที่ขีดเส้นใต้นี้มากที่สุดนะคะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคแรกเลยนะคะก็คือให้เราเนี่ยกวาดสายตาไปดูคำที่ขีดเส้นใต้เลยนะซึ่งข้อนี้นะคะคำนี้ออกเสียงว่า林立นะโหเจอคำนี้เนี่ยบางคนก็คืออาจจะถอดใจไปแล้วนะคืออะไรเอาตายแล้วฉันไม่ได้ท่องคำนี้มาทำไงดีนะคะเทคนิคในการเดานะคะแล้วลองดูรากศัพท์นะภาษาจีนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะคำศัพท์ที่เราท่องกันเนี่ยก็จะมาเป็นคำผสม2พยางค์นะคะให้เราดูคำพยางค์แรกคำพยางค์ที่2นะลองดูว่าเราเนี่ยรู้ความหมายของคำหนึ่งคำคำนั้นหรือเปล่านะเพราะส่วนใหญ่คำผสมทุกตัวเนี่ยก็จะมีความหมายในตัวของมันเองและถ้าเกิดเราสามารถสังเกตแล้วเชื่อมโยงต่อจากคำที่เรารู้อยู่แล้วคำที่เราเคยท่องแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสะสม ต่อยอดทบทวนซ้ำย้ำๆบ่อยๆนะมันทำให้เราสามารถจำคำศัพท์เดิมได้แม่นขึ้นแล้วก็สามารถจำคำศัพท์ใหม่ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะมาลองดูคำว่าหลินคำนี้ นี่คุณพิสินวาดออกมาหลินแบบนี้แปลว่าอะไรนะไหนทุกคนลองคิดเชื่อมโยงสิคะว่าหลินคำนี้เนี่ยเราเคยเจอจากคำว่าอะไรมาก่อนบ้าง นะบางคนอาจจะเคยเจอจากคำว่าเซินหลินเซินหลินคำนี้แปลว่าป่าไม้นะถ้าเราสังเกตจากตัวอักษรที่ประกอบอยู่ในคำว่าเซินกับคำว่าหลินเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี โครงสร้างอักษร มีคำอยู่หนึ่งคำนะคะคำนี้ก็คือคำว่า หมู่ หมู่ ที่แปลว่าต้นไม้ นะให้เราเริ่มสังเกตความหมายของตัวอักษรนะคะนี่ครูพี่ซิน <laughs> ใส่พุ่มไม้ให้นะเป็นมู่ก็คือต้นไม้จริงๆนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจออักษรที่มีคำว่ามู่อยู่เนี่ยมันก็จะมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้หรือไม้นั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเซินหลินที่แปลว่าป่าไม้เนี่ยดึงรากศัพท์คำว่าหลินออกมาเนี่ยก็หมายถึงป่าไม้หรือต้นไม้นั่นเองนะคะต้นไม้ต้นไม้ มีต้นไม้อยู่2ต้นนะคะต้นไม้มู่แปลว่าไม้โอเคไหม ประกอบอีกต้นหนึ่งกลายเป็นหลินที่แปลว่าต้นไม้ นะคะประกอบเพิ่มเข้าไปมีคำว่าเซินมีกี่ตัวมีกี่ต้นมี3ต้นเพิ่มเข้าไปบวกกับอีก2ก็เป็น5ต้นนะคะเป็นหย่อมๆเลยนะกลายเป็นเซินหลินที่แปลว่าป่าไม้นะคะทีนี้คำว่าหลินแปลว่าต้นไม้โอเคไหมหลินแปลว่าต้นไม้ลี่คำนี้แปลว่าอะไร 立คำนี้แปลว่าอะไรอ่ะนึกเหมือนเดิมเลยค่ะใช้เทคนิคเดิมก็คือการคิดต่อยอดจากศัพท์ที่เคยรู้อยู่แล้วนะบางคนอาจจะเคยท่องจากคำว่า โอ้โหตอบกันมาเสียงดังดีมากนะคะจริงๆเนี่ยคำนี้เนาะเป็นคำที่อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยเวลาอาจารย์เดินเข้ามาในห้องอาจารย์คนจีนเดินเข้ามาใช่ไหมหัวหน้าห้องนะคะก็จะบอกว่าฉีลี่ใช่ไหมคำนี้นะคะฉีลี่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 คำนี้แปลว่า stand up please ใช่ไหมคะแปลว่ายืนขึ้นนะฉี่ก็คือการตั้งขึ้นส่วนลี่แปลว่าการตั้งตรงนะคะฉะนั้นเนี่ยฉี่ลี่รวมกันก็คือการยืนขึ้นมาใช่ไหมลี่คำนี้เนี่ยมาจากคำว่าจานลี่ ที่แปลว่า ยืนตัวตรงนะคะเห็นไหมอย่างคำว่าจ้านคำนี้ ก็ยังมีอักษรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าลี่คำนี้เป็นส่วนประกอบอยู่นะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของลี่หมายถึงการยืนขึ้นหรือตั้งตรงนะคะฉะนั้นคำว่า林立เนี่ยสมมุติเราเดาจากรากศัพท์ใช่ไหม林立คืออะไร林立ก็คืออันนี้คือแปลแบบตรงๆเลยใช่ไหมก็คืออะไรก็คือต้นไม้ป่าไม้ที่ตั้งยืนเรียงกัน ตั้งยืนเรียงกันนะคะเรียงกันลี่คือตั้งยืนตระหง่านเรียงกันเรียงกันแบบนี้นะอ่ะ ตายแล้ว พอเห็นภาพไหม林立林立林立หมายถึงอะไรอ่ะถ้าเรายังไม่ได้ชัดเจนสมมติเราสังเกตรากศัพท์ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะคะเราก็ลองไปดูบริบทนะวิธีการที่2ก็คือดูบริบทของคำที่อยู่ใกล้ช่องว่างนี้มากที่สุดก่อนนะคะอ่ะไปลองดูบริบทย้ำเข้าไปนะ อ่ะลองดูคำที่ใกล้ที่สุดก่อนคำว่าเต้าชู่คำนี้ซื่อเมี่ยว อ่ะเต้าชู่ซื่อเมี่ยว นะคะเต้าชู่คำนี้นะจดเอาไว้เลยนะคะเป็นคำศัพท์ระดับ4ปลายจนถึงระดับ5ต้นๆนะต้องรู้คำนี้แปลว่าทุกที่ทุกที่นะคะซื่อเมี่ยวก็คือวัด นะ สองคำนี้นะอย่างน้อยเนี่ยเราต้องแปลคำว่าเต้าชู่ให้ออกมันจะยิ่งเพิ่มความชัดเจนของประโยคนี้มากขึ้น นะคะเพราะเต้าชู่มันหมายถึง มีทุกที่เขามีทุกที่หมายความว่ายังไงวัดมีทุกที่เลยวัดมีทุกที่แล้วหลินลี่ด้วยใช่ไหมก็คือไงตั้งเรียงตะหง่ากันตั้งเรียงตะหง่าเต็มไปหมดแบบนี้มันสื่อถึงอะไรเห็นภาพอะไรคะเห็นภาพของอะไรหนึ่ง很漂亮漂亮คือ สวยมากนะคะ漂亮คำนี้เป็นเสียงเบา漂亮นะคำที่สอง很壮观จ้วงกวนนะจ้วงกวนคำนี้นะคะเวลาเห็นคำว่าจ้วง คุณซินเขียน พินอินมาจ้วงกวน นะคะว่าจ้วงคำนี้หมายถึงกำยำ นะคะมาคือมากำยำนะถ้าเกิดเราเห็นผู้ชายนะบอกว่ากล้ามแบบบึกๆเลยนะแล้วบอกว่าถ้าเหินจ้วง ถ้าเหินจ้วงนะก็คือเป็นไงกล้ามเขานี่มันบึกนะคะมันเต็มหมัดเต็มเหนียวเต็มหน่วย <laughs> นะก็คือเป็นไงคนที่มีกล้ามใหญ่นะคะดูแล้วมันแข็งแรงกำยำคือจ้วงทีนี้คำว่าจ้วงกวนนะกวนก็คือการใช้ทัศนะหรือสายตามองนะอ่ะลองสังเกตคำว่ากวนรากศัพท์คำนี้ นี่เราสังเกตตัวอักษรมีคำว่าเจียนที่แปลว่า เห็นใช่ไหมเราใช้สายตามองว่ามันเป็นอย่างไรอันนี้เนี่ยจะใช้กับสถาปัตยกรรมหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มันมีความอลังการนะคะเหินจ้วงกวนคืออลังการโอเคไหมใช้เหินจ้วงกวนข้อที่2แปลว่าอลังการมากนะคะส่วนข้อที่3เหินตัวแปลว่าเยอะมากนะหรืออันที่4เหินเกาคือสูงมากนะคะเอาคำไหนไปวางแล้วความหมายเนี่ยดูเข้ากับบริบทนี้มากที่สุดข้อนี้ตอบอะไร นะทุกที่ใช่ไหม keyword คือทุกที่นะในวัดเนี่ยมันมีทั่วทุกที่เลยแสดงว่ามันมีเยอะนะคะข้อนี้ตอบข้อที่3นะใช้คำว่า林立เนี่ยหมายถึงการเรียงรายเต็มไปหมดโอเคไหมนึกถึงต้นไม้ป่าไม้ที่มันวางเรียงรายยืนตระหง่านนะคะเรียงกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะมันสื่อถึงความ จงตัวนะจงตัวจงตัวคำนี้ นะก็คือมีความแบบมากมายนะเป็นฝูงเป็นหมู่ที่มันมากมาย จงตัวนะคะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่3นะอ่ะเรามาลองเก็บบริบทข้อนี้นิดนึงค่ะเขาบอกว่า泰国是一个佛教国家นะ อ่ะ泰国เป็นประธานคือประเทศไทย是一个佛教อ่ะเก็บศัพท์คำว่า佛教คำนี้佛教คือศาสนาพุทธกัวจาก็คือประเทศนะก็คือประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเราเป็นประเทศเมืองพุทธนะคะทั่วทุกที่寺庙林立นะก็คือมีวัดเนี่ยนะคะอยู่มากมายในทั่วทุกพื้นที่ โอเคไหมฉะนั้นข้อนี้สรุปนะคะเทคนิคเดาศัพท์ได้ไม่ต้องเปิดดิกนะอย่างแรกก็คือโฟกัสไปที่คำที่ขีดเส้นใต้ นะสองคือสังเกตรากศัพท์ความหมายของแต่ละตัวนะพอเราสังเกตได้ปุ๊บเนี่ยก็ให้เราเชื่อมโยงหาคำศัพท์ที่เราเคยเรียนเคยท่องแล้ว แล้วลองมาเดาความหมายของคำหนึ่งคำในนั้น 3 ก็คือให้เราเช็คคำที่อยู่ใกล้ช่องว่างตัวนี้มากที่สุดก่อนโอเคไหมดูคำสำคัญหาคำสำคัญให้เจอนะแล้วแปลมันออกให้ได้ นะคะจากนั้นเนี่ยก็วิธีการเดิมก็คือลองดูคำศัพท์ในช้อยแล้วก็ลองไปวางในช่องว่าง แล้วลองดูว่าคำไหนที่มีความหมายใกล้เคียงและเป็นไปได้มากที่สุด ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูพี่ซินแล้วเจอกันในคอร์ส9 สเต็ปเก็บ A level จีนกับครูพี่ซินค่ะ